วันนี้คือได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะยังไงครับของเรา วันนี้ได้ฤกษ์เรียบร้อยแล้วความพร้อม
ความพร้อมความคาดหวังยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าเรา ทำเต็มที่นะครับก็ วันนี้ถือว่าก็ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกคนที่ ได้มาร่วมงานกาล่าในวันนี้นะครับก็วันนี้เราก็มีผู้สนับสนุนเยอะเลยแล้วก็มีน้องๆที่แบบ เต็มพอสมควรครับก็ถือว่าพร้อมมากๆแล้วนะครับ
ประกาศให้เขาได้ทราบกันหน่อยว่าจริงๆของเราคือออกไปฉายทั่วโลกแล้วด้วยหลายๆประเทศครับผมกี่ประเทศยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ หลักๆเนี่ยมีประมาณ27ประเทศนะครับที่เราจะพร้อมฉายนะครับแล้วก็ ฉายต่อจากเร็วเราเร็วๆนี้ก็จะมีฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ประเทศใกล้ๆเราเนี่ยก็จะเริ่มทยอยฉายตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงอาจจะถึงประมาณสักช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับตอนนี้ก็อาจจะ มีมากขึ้นเรื่อยๆกว่า27ประเทศนะครับก็กำลังดู
ครับอ่ะถามสองนักแสดงหลักบ้างจากฟรีนเบคลูก
ค่ะ
มันหายเหนื่อยเลยมะพอแบบลุยกันมาอย่างหนักมากวันนี้ได้ฉายให้ชมกันแล้ววันที่4กรกฎาคม
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้น ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย
เหนื่อยแต่ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าในที่สุดก็จะได้แบบได้เห็นผลงานเต็มๆสักทีใช่ค่ะ
ใช่ เป็นโปรเจกต์ที่ถ่ายตั้งแต่ธันวา
นานมาก ยาวมาก
ท้าทายมาก
แต่ไม่ใช่แต่ละฉากทุกฉาก
ค่ะ
ใช่ทุกฉากหนักหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เห็นว่าแบบแต่ละฉาก
หนักมากเหมือนกันรู้สึกว่าทุกวันก็เจออุปสรรคที่ไม่เหมือนกันสักวันเลยแต่ว่าก็ทำให้เติบโตเพราะว่าเราเจอปัญหาเราจะได้แก้เราจะได้เรียนรู้ในอนาคตด้วยค่ะก็ตอนนี้มีแต่ความตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ดูแล้วแบบจะเป็นยังไงใช
แอบเห็นมี
่
spoil ว่าแบบจะได้ชม พื้นที่สวยๆของประเทศไทยด้วยเออ
โอ้เยอะมากค่ะหลายหลายที่ที่เราไปก็น่าจะเป็นที่ที่แบบแฟนๆน่าจะอยากไปตามใช่เพราะว่าในทุกๆ multiverse ที่เกิดขึ้นน่ะมันจะมีการเซตฉากแล้วก็ฉากบางซีนก็ไม่ต้องเซตเลยเพราะว่ามันสวยอยู่แล้วใช่ค่ะ
สวยอยู่แล้วใช่ใช่
ก็ไปเที่ยวตามได้นะคะทุกคน แฟนๆน่าจะรู้ว่าที่ไหนใช่
ไว้ภาพสวยมาก
ด้านพี่แอนเนาะ
หลายคนเซอร์ไพรส์พี่แอนครับผมพี่แอน
พี่แอนกับ
กับงานภาพยนตร์ไม่ได้ยังขนาดไหนแล้วครับผมที่แบบไม่ได้มาชิมงานภาพยนตร์
ก็ได้กลับมาเล่นแบบเต็มๆก็ได้เป็นแม่น้องเบกกี้
ความว้าวของเรื่องนี้เลยที่คนจับตามองมากพี่แอน
ว้าวเหรอคะ
แค่สำหรับบทเรา
พี่ต้องว้าวด้วยเหรอพี่เล่นเป็นแม่บทเรียบๆเป็นดราม่า
<laughs> เออ
เด็กรุ่นใหม่
ใช
ไม่แม่มีหลายโลกไง
่
อ๋อ
อ๋อ แม่มีหลาย multiverse ไง
อืม
อ๋อก็สนุกดีค่ะเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นบทที่แปลกแล้วก็แหวกแนวมันมีหลากหลายอารมณ์
อืม
ในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม
คนดูก็สามารถที่จะแบบว่าอินไปกับเดาทางไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้คือเสน่ห์ของเรื่องยูเรนัส
อันนี้แอบ spoil นะ
ก็ ไม่รู้อ่ะ
เอออ่ะน้องเฟรนใช่ไหมคะยังไงบ้างครับของเรามันตื่นเต้นยังไงบ้างฮะ
ค่ะใช่
ของเราตอนแรกเราก็ว่าของเรามันตื่นเต้นแล้วนะมันต้องลุยแต่พอเราเจอของ
อืม
สองตัวละครหลักแล้วมันแบบ ของเขาน่าตื่นเต้นในทุกๆอย่างกว่าเราเยอะมากเลยค่ะแต่ก็
อืม อืม
ยุคสงครามโลกเราว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนน่าจะตั้งตารอกันมากๆค่ะ
ครับอย่างในส่วนของทางกระทรวงเองก็สนับสนุนเรื่อง Soft Power เรื่องนี้ด้วยเล็งเห็นอะไรถึงทำให้เราเข้ามาร่วมสนับสนุนนะฮะ
ค่ะก็จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีโครงการสนับสนุนการสร้างภาพยนตร์ที่ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเรื่องนี้ก็
อืม
มีหลายๆส่วนที่สนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยนะคะภาพยนตร์จริงๆเป็นสื่อกลาง
อืมอืม ครับ
ที่จะนำเสนอทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ได้แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มี
อืม
นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ในหลายด้านอย่างเช่นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวที่ตะกั่วป่าที่พังงาใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องอาหารไทย
อา อืม อืม อืม
ค่ะแล้วก็มีเรื่องการแต่งกายแฟชั่นที่เป็นป้าบ่ายยะหยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็จะมีหลายๆเรื่องที่แสดงออกวัฒนธรรมไทย
อืม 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 จริงๆเป็นอีกหนึ่งก้าวสำหรับการผลักดันเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยให้เติบโตมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ความเป็นไทย ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นหนังที่เป็นเรื่องอวกาศเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ลงทุนจำนวนมูลค่าที่ค่อนข้างสูงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของบุคลากรอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่มีความสามารถเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยด้วยค่ะ
ใช่ ให้ฟรีนเบคฝากเลยลูกวันที่4กรกฎาคมทุกโรงภาพยนตร์จ้ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝาก Uranus 2324 ด้วยนะคะ ก็ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนักแสดงทุกทีมเลยทุกคนทุ่มเทแล้วก็ต้องตั้งใจกับผลงาน Uranus 2324 มากๆเลยฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครนะคะ แล้วก็ลุ้นไปกับเราในทุกๆ multiverse ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันที่ 4 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ
ได้
4 กรกฎาคม
4 กรกฎาคม
10 กรกฎาคม
โอเค
หนูขอโทษค่ะพอดีหนูนอนน้อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่นะคะ
5 4 3 2ค่ะ
4 กรกฎาคมค่ะทุกคนในโรงภาพยนตร์ค่ะ
เย้ขอบคุณครับ อ่า
ตอนแรกพี่ผิด
มา insert เนาะ insert แป๊บนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้
เนี่ย